สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เราจะมาดูคลิป random กันนะคะ ในหัวข้อที่แฟนคลับขอมา หัวข้อว่าคนรอบข้างคิดและมองคุณยังไงนะคะ คนรอบข้างเขาคิดกับเรายังไงนะพูดง่ายๆ คนรอบข้างคิดและมองคุณยังไง คนรอบข้างในที่นี้ก็อาจจะหมายถึงพ่อแม่ญาติพี่น้องปู่ย่าตายายเพื่อนฝูง ไปจนถึงคนในสังคมที่คุณคบหาที่คุณทำงานอยู่ด้วยนะคะว่า เขาคิดและเขามองคุณยังไงนะคะ อันนี้แบบทั่วๆไปนะบางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเรามีศัตรูเยอะจังเลยอะ เรามีศัตรูลับๆหรือเปล่าเรามีคนอุปถัมภ์ลับๆเราหรือเปล่ามาดูกันนะคะว่า คนรอบข้างคิดและมองคุณยังไง ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ ดูไว้เพื่อความบันเทิงดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์และคอมเมนต์ที่น่ารักของทุกๆท่านนะคะ แม่หมอเพิ่งจะอัดคลิปสอนลายมือไปเมื่อสักครู่นี้ก็สนใจไปติดตามได้ค่ะมีสอนไพ่ยิปซีด้วย คลิปมีตัวอย่าง 4-5 คลิปไว้ให้ดูนะคะก็สามารถกดลิงก์เข้าไปได้เลยจ้ะ มาดูนะคะว่าคนรอบข้างคิดและมองคุณยังไงขอดูเรื่องราวตัวตนคุณหน่อยสิคะเป็นอย่างไรล่ะ ก็ต้องรู้จักตัวตนคุณก่อนเนาะ สามถ้วยเป็นคนมีสังคมนะเนี่ยThe World Queen of Cup ราชาไม้และก็สามไม้คุณเป็นคนที่ทำงานท่องโลกเนาะท่องโลกกว้างเป็นคนที่ทำงานมีสมาคมมามีเพื่อนฝูงอ่ะ มันก็ไม่แปลกนะว่าคนทุกคนเวลาทำงานมันต้องมีสังคม แม่ค้าในตลาดนัดก็มีสังคมของแม่ค้าตลาด ธุรกิจองค์กรออฟฟิศคุณก็มีกลุ่มเพื่อนของคุณในนั้น แม่หมอก็อยู่มาหลากหลายอาชีพเนาะอาชีพที่ไม่ค่อยมีเพื่อนไม่ค่อยมีฝูงไม่มีสังคมเลยตอนนี้ก็คือน่าจะเป็นอาชีพแบบแม่หมอเนี่ย <laughs> ที่วันๆอยู่แต่ในห้องสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะหันซ้ายก็ดูไพ่โต๊ะทำงานไพ่หันขวาก็โต๊ะวาดรูปค่ะก็มีแต่งาน สังคมไม่ได้เจอใครเราเจอคุยกันแต่ในโลก ออนไลน์ที่อ่านคอมเมนต์เท่านั้นนะไม่มีเวลาแม้แต่จะไปคุยกับใคร แต่ทุกๆคนล้วนแล้วแต่มีสังคมบางคนอาจจะบอกว่า ทุกวันนี้ไม่มีเพื่อนค่ะ ไม่มีใครทั้งนั้นอยู่อโลนค่ะโดดเดี่ยวมากมาย คนรักล่ะคะก็ไม่มีค่ะมันไม่มีคนจริงใจมันมีแต่คนเข้ามาแล้วก็ผ่านเลยไป ชีวิตตัวเองเดี๋ยวนี้อาจจะ อายุเยอะขึ้นเนาะพออายุเยอะขึ้นจุดหนึ่งเราจะรู้สึกว่าเราไม่ได้ต้องการสังคมมากอะ ตอนสมัยเป็นวัยรุ่นแน่นอนนะทุกคนบอกว่าต้องการสังคมต้องการเพื่อนเฮ้ยถ้าเราไม่มีเพื่อนเรารู้สึกโดดเดี่ยวมารู้สึกเหมือนอยู่คนเดียวบนโลกใบนี้เหมือนกับเข้ากับใครไม่ได้อะเวลาเรียนต้องมีกลุ่มเพื่อนไปทำกิจกรรมต้องมีกลุ่มเพื่อน มันก็ธรรมดาของสังคมเนาะแต่เมื่อคุณเติบโตคุณผ่านประสบการณ์คุณเจอคนมามากมายหลากหลายแบบโดยเฉพาะคนแทงข้างหลังคุณเนี่ยค่ะหรือว่าเจอศัตรูเยอะๆคุณจะรู้สึกว่าชีวิตการอยู่คนเดียวเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีดีนะ อยากไปไหนก็ไปอยากทำอะไรก็ทำอยู่กับธรรมชาติเนี่ยมันดูจะมีความสุขนะบ้านในบ้านปลายของชีวิตส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับลูกหลานและอยู่กับครอบครัวแต่บางคนบอกว่า กับลูกกับหลานนะอยู่แล้วก็ยังดูจะไม่มีความสุข อยู่กับคนในครอบครัวอยู่แล้วก็ยังไม่มีความสุขเหมือนชีวิตต้องอยู่คนเดียวอ่ะอยู่ในทางธรรมอยู่คนเดียว แต่ก่อนหน้านั้นดูเหมือนว่าคุณเป็นคนที่มีสังคมนะเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะชอบไปกินเลี้ยงกับเพื่อนไหม ถ้าคุณอยู่ในสังคมการทำงานแน่นอนค่ะงานกินเลี้ยงงานสังสรรค์งานอะไรโอ้โหยังไงเดี๋ยวงานวันเกิดเดี๋ยวงานต้อนรับพนักงานใหม่เดี๋ยวงานกาล่าดินเนอร์เดี๋ยวงาน วันปีใหม่งานอะไรมันก็มีสารพัดงานมาให้คุณงานสัมมนาอะไรก็แล้วแต่ คนรอบข้างคุณเยอะแยะเลย คุณเดินทางไปที่ไหนคุณก็เจอสังคมมากมายการทำงานของคุณบอกว่าคุณอาจจะเป็นผู้บริหารระดับสูงก็ได้ไหม มีลูกน้องบริวารมากมายมีเพื่อนร่วมงานมากมายมีภารกิจที่ต้องดูแลมากมายบางคนอาจจะดีลงานกับคนต่างชาติองค์กรต่างชาติธุรกิจหลายๆองค์กร อาจจะไม่ได้ทำงานแค่ส่วนตัวโลกส่วนตัวแต่ต้องติดต่อกับฝ่ายโน้นติดต่อกับฝ่ายนี้ติดต่อกับคนโน้นบางคนอาจจะทำงานเป็นนักประชาสัมพันธ์ เป็นเลขานุการเป็น consultant เป็นอะไรก็แล้วแต่ฝ่ายการตลาดฝ่ายขายเนี่ยคุณอาจจะต้องเจอคนมากมายรวมถึงผู้บริหารในองค์กรแน่นอนว่าเจอคนมากมายมากมายจริงๆวันๆมีแต่สังคมจนบางทีเงินออกไปกับสังคมจนหมดเนาะ ไปงานเลี้ยงทีเนี่ยใส่ชุดผู้หญิงนี่แต่งตัวยากนะผู้ชายนี่สูทชุดเดียวไม่ใส่ไปทุกงานงานศพงานแต่งงานวันเกิดงานกินเลี้ยงงานอะไรก็สูทชุดเดียวเฮ้ยมันสากลดีนะมันเข้าท่าดีผู้หญิงน่ะคุณลองไปใส่ซ้ำกันสิในบริษัทใส่กระโปรง งานพวกนี้ใส่กระโปรงชุดขาวราตรีขาว ไปงานอีกงานหนึ่งคุณจะไปใส่ซ้ำชุดเดิมเนี่ยคุณโดนคอมเมนต์และโดนว่าโดนนินทาลับหลังมาจริงปะ มันต้องมีชุดใหม่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นผู้หญิงนะคะก็จะต้องมีรองเท้ามีเสื้อผ้ามีกระเป๋าใบใหม่นะคะมีลิปสติกเฉดสีใหม่ๆเพราะฉะนั้นคุณผู้ชายคุณต้องเข้าใจนะคะเพราะว่าสังคมคุณผู้หญิงเขา จะต้องมีมากมายอ่ะเพื่อที่ว่าจะต้องไม่แบบซ้ำซากจำเจเพื่อที่จะไปเข้าสังคมแล้วไม่น้อยหน้าใครไงเข้าใจเปล่าเวลาที่คุณควงภรรยาหรือว่าที่รักหรือว่าแฟนคุณเข้างานเนี่ย จะได้เชิดหน้าชูตาให้ตัวคุณด้วยไง ถ้าสังคมเขากำหนดออกมากฎหมายกำหนดมาว่าผู้หญิงนะเวลาไปงานนะให้คุณให้ใส่ได้แค่เสื้อยืดกางเกงยีนก็พอนะไปได้ทุกงานเชื่อเถอะว่าคุณก็ save ค่าใช้จ่ายได้เยอะ แต่ตามสไตล์ผู้หญิงไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะ กฎหมายก็ไม่มีบังคับดังนั้นคุณก็ต้องเข้าใจว่าค่าใช้จ่ายมันอาจจะหมดไปกับสิ่งเหล่านี้นะคะบางทีแม่หมอก็ชอบนะใส่สูทชุดเดียวแล้วไปได้ทุกงานเนี่ยโอเคโอเคแต่ดูคุณผู้หญิงสิคะเดี๋ยวก็ชุดราตรีเดี๋ยวก็ชุดอะไรก็ไม่รู้เนาะแต่ทีนี้สังคมของคุณน่ะมันมีสังคมมากมายจนเกินไปหรือเปล่าคะ สังคมมันเยอะแยะมากคนก็มากความใช่ปะ เราก็อยากจะรู้ว่าไอ้คนรอบข้างเนี่ยมันคิดแล้วมามองเรายังไง โอ้คงไม่ใช่ทุกคนนะคะที่จะมองเราในทางที่ดีเสมอไปไม่ใช่ทุกคนจะรักเราเสมอไป สังคมมันต้องมีทั้งคนชอบคนไม่ชอบเราและ คนที่เฉยๆกับเราอะถูกปะ ไอ้คนชอบเราเราก็โอเคนะคนเฉยๆเราก็โอเคแต่ไอ้คนที่ไม่ชอบเรานี่สิมันอันตรายกับเราไง มาดูซิแล้วเรื่องราวของคุณเป็นยังไงต่อเอ่ยแน่นอนนะบางคนอาจจะเป็นคนที่ชอบท่องโลกกว้างโลกกว้าง ชอบท่องโลกกว้างค่ะ จะมีคลิปไหนบ้างที่พูดชัด <laughs> ตลอดนะ ดูซิ โอ้ The Justice Page of Pentacles นะคะ Knight of Cups Wheel of Fortune แปดไม้เท้าเนี่ยตัวคุณอาจจะเป็นคนที่ <laughs> ชอบโยกย้ายถิ่นฐานบางคนอาจจะเป็นนายหน้าขายที่ดินเป็นคนพวกขายอสังหาริมทรัพย์ บางคนอาจจะทำด้านกฎหมายทำเป็นผู้บริหารระดับสูงรับราชการยิ่งราชการสังคมราชการนี้ ก็ไม่ได้แตกต่างจากสังคมเอกชนหรอกนะคะคือสังคมไหนก็มีการเมืองการเมืองในสังคมมันจะต้องมีอยู่แล้วอะธุรกิจของคุณอาจจะต้องไปดีลงานตรงโน้นดีลงานตรงนี้ต้องมีการเดินทางตลอดเวลา ก็จะพบปะผู้คนมากมายเนาะ ชีวิตเจอคนทุกรูปแบบเอาง่ายๆว่าคุณนะเจอทุกรูปแบบบางคนก็อาจจะติดต่อสื่อสารผ่านในโลกโซเชียล สมัยนี้เนาะก็งานก็ดีลกันในโลกโซเชียลดีลกันในโลกสื่อสาร ธุรกิจคุณอาจจะมีมากมายหลากหลายรูปแบบล้วนแล้วแต่ต้องปะทะติดต่อสังคมทั้งนั้นไม่มีใครทำงานคนเดียวบนโลกใบนี้ แม่หมอทำงานคนเดียวแม่หมอก็ต้องติดต่อสื่อสารกับผู้คนผ่านทางออนไลน์ถูกปะ ก็เหมือนกันค่ะทีนี้ไม่ใช่ทุกคนที่รู้สึกดีกับเรา ไม่ใช่ทุกคนที่จะรักเราเสมอไป แล้วอย่างไรต่อคะ The Lover คุณมีทั้งคนรักคุณมีทั้งคนชังจริงๆด้วยนะคะ มีทั้งคนที่ อิจฉาริษยาคุณมีทั้งคนที่ หน้ามืดกามกับคุณอุ้ย คนรอบข้างคุณคิดและมองคุณยังไงเขามองคุณว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะมีเสน่ห์คุณเป็นคนสวยคุณเป็นคนหล่อคุณเป็นคนเท่คุณเป็นคนอบอุ่น หนึ่งละเขามองว่าคุณเป็นคนอบอุ่นเป็นคนที่ ถ้าเป็นคุณผู้ชายนะเขาอาจจะมองว่าคุณเป็นคนเจ้าชู้ระดับตัวพ่อคุณไปแสดงให้เขาเห็นหรือเปล่าว่าคุณเจ้าชู้ระดับตัวพ่อก็ไม่แน่นะเพราะดูตัวตนของคุณสิ The Lover กับ The Devil เนี่ย ไม่ใช่แค่เจ้าชู้ตัวพ่อแล้วมั้ง double หรือเปล่า double หรือเปล่า <laughs> double ตัวพ่อคือแบบโอ้โหคุณอาจจะเป็นคนเซ็กจัดเป็นคนชอบกามารมณ์ก็ได้นะหรือสังคมของคุณคุณอาจจะเจอคนแบบนี้หรือคนรอบข้างของคุณ อาจจะกำลังคิดแบบนี้กับคุณอยู่นะคะถ้าคุณเป็นคุณผู้หญิงนะ แน่นอนว่ามีแน่นอนแหละคนรอบข้างของคุณอาจจะเป็นเจ้านายผู้ใหญ่คุณ หรือคนที่คุณเลิกรู้จักอยู่ข้างกายคุณนะคะเขามองคุณแบบว่าอยากจะเขมือบคุณนะคะอุ้ยอันตรายเนอะ คือ หลงรัก ใคร่เสน่หาในตัวคุณร่างกายคุณนะคะแต่ไม่ได้รักทางจิตใจนะอุ้ยอันตรายนะคะ ใครที่รู้สึกว่าเจอคนแบบเนี้ยคนที่ดูจะเจ้าชู้คนที่ดูจะพูดเก่งคนที่ดูจะแบบ เอาอกเอาใจเก่งเก่งเนาะอันนี้คุณต้องระมัดระวังหน่อยไปสืบดูดีๆว่าเขามีคนของเขาหรือยังนะคะบางทีเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วก็ได้เนี่ย บางคนกำลังมองคุณลักษณะแบบนี้ใครอยากได้ตัวคุณในรูปของตามกามกิเลสตัณหานะคะ บางคนอิจฉาริษยาคุณนะคะอาจจะทำคุณไสยใส่คุณก็ได้นะแบบคุณอาจจะเก่งเกินคุณอาจจะดุเกินคุณอาจจะห้าวเกินคุณอาจจะแกร่งเกินน่ะ แล้วคุณอาจจะมีคนรักคนชอบมากเกินไปไง คนรอบข้างคุณน่ะเขาคิดและมองคุณยังไงเขามองว่าคุณเด่นเกินไป คุณเก่งคุณห้าวหาญเกินไป เขาก็เลยอิจฉาริษยาคุณมีแต่คุณมาลุมมาต้อมอ่ะ มาล้อมคุณอ่ะ มาเหมือนกับมารักคุณอะไรเงี้ยความอิจฉาสิคะคนอิจฉานินทาค่ะนินทาอันดับแรกเลยนินทาว่าร้ายคุณแค่ ก้าวขาผ่านจากคุณไปหนึ่งก้าวก็ทำหน้าหงิกใส่คุณได้แล้วค่ะหน้าแบบเปลี่ยนหน้าได้เลยแล้วก็อาจจะนินทาลับหลังทันที อิจฉาอาจจะอิจฉาริษยาบางคนอาจจะทำคุณไสยใส่คุณนะคะอันนี้ต้องระมัดระวังด้วยถ้าหากว่าคุณรู้สึกว่ามีอะไรผิดปกติเกี่ยวกับร่างกายหรือว่าสภาวะจิตใจที่มันแปรปรวนผิดปกติที่ไม่ใช่ตัวตนของคุณไปหาน้ำมนต์อาบก่อนเลยนะคะน้ำมนต์อาบก่อนเลย เนี่ยแหละเขาคิดยังไงกับคุณคิด ไม่ดีนะคะคิดอยากจะได้ตัวคุณมาอันนี้ระวังสักนิดนึงแล้วก็มีคนอิจฉาริษยาคอยที่จะแย่งผลงานคุณ ใครที่อยู่ในระดับหัวหน้า ระดับเดียวกันนะ เขาต้องการที่จะ ดันคุณลงอะค่ะ ทำทุกวิถีทางที่จะเอาชนะคุณแบบเงียบเงียบเงียบอยู่นะ คุณอาจจะไม่ได้รู้สึกตัวหรืออาจจะรู้สึกตัวก็ได้ว่า เฮ้ยอีตาคนนี้ดูมันเป็นอะไรชอบคอมเมนต์เราจังเลยชอบแบบว่า เขาเรียกว่ากดเราลงอะพยายามทำตัวให้มีอำนาจเหนือเราให้ได้ คุณอาจจะเจอคนลักษณะแบบนี้อยู่นะในรอบข้างของคุณนะคะ บางคนอาจจะกำลังไปเจอ รักที่เป็นเพื่อนในที่ทำงานนะคะ เพื่อนในที่ทำงานคืออาจจะมีคนมาแอบรักแอบชอบคุณหลายๆคนนะคะ แล้วหลายๆคนนั้นนะเขาอาจจะแอบแข่งขันกันอยู่ก็ได้อันนี้พูดถึงประเด็นความรักนะคะประเด็นความรัก บางคนเขาอาจจะจ้องที่จะแทงข้างหลังคุณนะคะคุณต้องระมัดระวังให้ดีนะจ้องที่จะเอาเรื่องแทงข้างหลังคุณแย่งอะไรของคุณสักอย่างไม่ว่าจะงานไม่ว่าจะผลงานไม่ว่าจะแย่งลูกน้องก็ได้นะบางคนถ้ามีบริวารอยู่เขากำลังจับจ้องที่จะแย่งเอาลูกน้องคุณไปเป็นบริวารเขาอีกทีหนึ่งอ่ะ อันนี้คุณต้องระมัดระวังนะเพื่อนข้างกายคุณอาจจะหักหลังคุณได้นะคะ อาจจะหักหลังคุณได้รู้สึกว่าทำไมคุณมีศัตรูเยอะจังเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ยแบบเดี๋ยวนะคุณคือใครคุณทำอะไรทำไมคุณถึงได้มีศัตรูรอบทิศอย่างนี้ล่ะ มีแบบคนจะจ้องแต่อิจฉามีแต่จ้องจะใส่ร้ายมีแต่จ้องจะเอารัดเอาเปรียบคุณมีแต่จ้องจะมาหลอกลวงคุณอ่ะมีแต่จ้องจะเอาดันคุณลงอ่ะคุณเป็นคนสวยคนเก่งคนมีเสน่ห์คนเท่เหรอคะคุณอบอุ่นเหรอ คนที่แบบ มีมิตรไมตรีมีน้ำใจกับคนอื่นมากมายเหรอคะ หรือว่าจริงๆแค่ความสวยและความเก่งของคุณมันก็ทำให้หลายๆคนเขาอิจฉาริษยาคุณแล้วหรือเปล่า หรือบางทีคุณอาจจะเป็นคนตรงเกินไปนะคะตรงเกินไปก็เลยสร้าง ศัตรูอะค่ะสร้างศัตรูภัยมืดให้คุณได้นะคะ ไหนดูซิว่าคนรอบข้างคิดและเขาคิดอะไรกับคุณอยู่ แล้วก็มองคุณยังไงอยู่นะคะมันจะต้องมีหลากหลายเรื่องราวมากกว่านี้แน่นอน นอกจากความอิจฉาริษยา ความ อยากมีอยากได้ในตัวคุณอยากชิงดีชิงเด่นกับคุณนะคะลองไปสังเกตนะคนรอบข้างมีไหมอยากได้ของคุณ ทำทุกวิถีทางอยู่นะไม่ว่าจะนินทาลับหลังคุณให้คุณเสื่อมเสียไม่ว่าจะทำคุณใส่มนต์ดำใส่คุณมีนะคะ ไปพิจารณาค่อยๆดูว่าคือใคร มีอีกไหมคนรอบข้างคิดและมองคุณยังไงเฮ้ยไม่มีมองในทางดีบ้างเลยเหรอก็มีดีไงคุณมีดีนี่แหละเขาถึงได้มองแล้วอิจฉาริษยาไง เคือง กิเลสมนุษย์คนเรามันก็เยอะอย่างเงี้ยเนาะ จะไปอิจฉาเขาทำไมเนาะวาสนาใครก็วาสนามัน9 เหรียญ The World 1 ถ้วย แอะมีใครบางคนเจ้านายมาหลงรักคุณหรือเปล่าคะ ไหนลองมองข้างๆของคุณสิคะสาวสวยสาวสวยแม่ม่ายหรือสาวโสดนะคะที่อาจจะเก่งมีความพราวในตัวเองนะคะ รู้สึกว่าจะมีคนแอบหลงรักคุณนะ มองคุณมาตั้งนานแล้วนะคะพยายามที่จะเข้าหาคุณ คนคนนี้อาจจะเป็นหัวหน้าระดับเดียวกับคุณหรือว่าเป็นระดับผู้บริหารระดับสูงนะคะเหมือนเขาจะพยายามมอบถ้วยมอบความรักมาให้คุณตั้งนานแล้วนะมีหรือเปล่าลองดูตัวเองสิคะโอ้ แต่ว่า คุณคิดว่าเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วแล้วมันก็อาจจะเกิดประเด็นเป็นรักสามเศร้าขึ้นมาใช่ไหม คืออีตาคนนี้เขาอาจจะมามอบถ้วยให้คุณแต่คุณรู้อยู่แล้วว่าเขามีคนของเขาอยู่หรือเปล่า มันก็เลยเกิดประเด็นเป็น รักสามเศร้าขึ้นมา อาจจะเป็นในที่ทำงานก็ได้นะเนี่ยบางคนเขาอาจจะอยากได้คุณเป็นคนในความลับจริงๆด้วยนะ น่าจะเป็นคนที่ใกล้ชิดกับคุณนะ ใกล้ชิดกับคุณอาจจะมีตำแหน่งเป็นหัวหน้าคุณหรือเพื่อนคุณก็ได้นะคะที่ทำงานก็ได้นะ หรือคนใกล้ชิดคุณอะคนใกล้ชิดคุณอะมันต้องมีค่ะมันต้องมีที่คุณรู้จักอยู่อะค่ะเขาแอบหลงรักคุณอยู่พยายามที่จะสื่อรักมาให้คุณ แต่มันเป็นการสื่อรักแบบลับๆไงแบบลับๆแบบที่ไม่สามารถที่จะเปิดเผยใครได้แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณไม่ได้ต้องการตรงนั้น คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากผิดศีลนะเนาะมันเป็นสามดาบอะ ใครจะไปอยากทำล่ะถูกปะ แต่เหมือนกับว่ามันเหตุการณ์ไงมันอยู่ใกล้กันอะมันเจอหน้ากันตลอดเวลาเจอกันบ่อยๆอะมันไม่รู้จะทำยังไงมันไม่รู้จะทำยังไง บางคนอาจจะมีแฟนอยู่แล้วแล้วทะเลาะกับแฟนเพราะความเข้าใจผิดในคนที่เขาแอบมาหลงรักคุณ อีกทอดหนึ่งอะแล้วมาแสดงความรักแล้วทำให้คนของคุณเข้าใจผิดก็ได้นะคะ บางคนที่ทำงานคุณอาจจะ ตะลุ่มตุ้มตั้มกันอะ The Tower อะค่ะมีเรื่องมีปัญหากันทะเลาะอะไรกันหรือเปล่าเอ่ยมีเหตุอะไรเกิดขึ้นในที่ทำงานหรือเปล่าคะประมาณว่าโยนความผิดพลาดของงานอะโยนไปก็โยนมาแล้วสุดท้ายอาจจะแจ็คพอตมาเจอกับคุณเอาเข้าก็ได้นะ เหมือนกับ ผลงานเก็บไว้เองแต่พอมีความผิดพลาดโยนให้คุณเป็นผู้รับแล้วเกิดการทะเลาะกันขึ้นมาในองค์กรก็ได้นะคะในตัวคุณ ก็ได้อาจจะไม่ใช่เฉพาะที่ทำงานที่บ้านก็ได้หรืออาจจะแบบว่าคนใกล้ชิดคุณน่ะแย่งคนรักของคุณไปหลอกลวงคุณอะไรไปก็ได้สักอย่างหนึ่งแล้วก็ทะเลาะกับคุณแต่ด้วยสิ่งเหล่านั้นสิ่งที่เขาทำเพียงเพราะว่าเขาอิจฉา ริษยาในตัวคุณนะคะ เขามองคุณไม่ได้มองในด้านชื่นชมนะคะแต่เขามองคุณในด้านรู้สึกว่า อิจฉา อยากจะทำลายคุณนะพูดง่ายๆเขาอยากทำลายคุณคุณต้องระมัดระวังนะคะถ้าเจอ The Tower กับเจ็ดดาบขึ้นมาเขาพยายามทำทุกวิถีทางนะคะที่จะทำลายคุณให้ได้ อาจจะไม่ใช่เฉพาะในองค์กรที่ทำงานนะคะที่บ้าน เครือญาติ ลุงป้าน้าอาพ่อแม่พี่น้องได้หมดนะคนที่คุณไว้ใจคนที่คุณรักคนที่คุณนับถือก็ได้นะคนที่คุณเชื่อใจนี่แหละ ที่เขาแอบทำร้ายคุณถล่มทลายคุณจนแทบจะไม่เหลืออะไร ระวังด้วยนะคะ ไม่ได้คิดดีกับคุณเลย คือเขาคิดแต่เงินของคุณ โหคนใกล้ชิดจริงๆด้วยเป็นคนใกล้ชิดของคุณนะคะคุณไม่ต้องมองที่ไหนไกลเพื่อนสนิท ญาติสนิท เจ้านายลูกน้องบริวาร คนเก่าๆที่เคยรู้จักคนนั้นแหละค่ะที่เขาเข้ามา คิดกับคุณมองกับคุณในลักษณะที่ไม่ดีนะอิจฉาริษยาอยากจะทำลายล้างชีวิตคุณให้มันไม่เหลืออะไรอะ คำว่าไม่เหลืออะไรนี่อาจจะอันตรายไปถึงชีวิตตัว ลูกคุณหรือว่าคนรักของคุณด้วยนะคะอาจจะไม่ใช่เฉพาะตัวคุณ เจ็ดดาบนี่คือการคดโกงความอิจฉาริษยาขั้นสูงสุดเลยนะรวมกับ The Tower เนี่ยประมาณว่า อิจฉาริษยาขั้นอยากจะทำลายล้างคุณ ให้ไม่เหลืออะไรอะนะด้วยคุณอาจจะเป็นคนเก่งเป็นคนสวยเป็นคนหล่อเป็นคนเท่เป็นคนที่ทำงานเก่ง เป็นคนที่อัธยาศัยดีอ่ะ คนอื่นทำไม่ได้แต่คุณทำได้ไง แต่เขาไม่ได้ชื่นชมในความสามารถหรือความเก่งของคุณไงแต่เขารู้สึกหมั่นไส้คุณอ่ะ หมั่นไส้แล้วอยากจะล้มคุณอ่ะอยากจะล้มคุณนะคะมันคือความริษยาในใจนะคุณต้องระมัดระวังตรงนี้หน่อยนะคะ คนเราทำไมเป็นอย่างนี้ The Star ตัวคุณโคตรจะบริสุทธิ์นะจิตใจไม่ได้คิดอคติอะไรกับใครคุณเป็นคนที่อภัยทานให้คนอื่นเสมอนะแล้วคุณเป็นคนที่ไม่ได้ยึดติดกับในสิ่งใดๆสิ่งเหล่านี้แต่คนรอบข้างของคุณนะกับยึดติดไงกับยึดติดอยากมีอยากได้ของของคุณและจะพยายามแย่งชิงทุกหนทางที่จะได้ของของคุณมาเป็นของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นอสังหาก็ดีการงานก็ดีการเงินก็ดีคู่ครองคนรักก็ดีนะคะ คุณน่ะชีวิตจะต้องเจอกับคนเหล่านี้เสมอเลยไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนก็ตาม แค่คุณทำงานชิ้นหนึ่งแล้วรู้สึกว่าทำได้ดีมันก็มีคนอิจฉาคุณแล้วอยากจะลอกเลียนแบบคุณน่ะ เพื่อเหมือนกับว่า เกินให้มันดีกว่าคุณให้มันทับถมคุณลงอ่ะ มันก็แปลกดีนะแต่ถามว่ามีลักษณะคนแบบนี้ไหมมีค่ะแม่หมอเจอบ่อยคนแบบนี้ค่ะ ปล่อยเขาค่ะปล่อยเขาอยากได้อะไรเอาไปทำได้ก็ทำไป เราทำตัวของเราสมาคมกับเพื่อนฝูงหลั่นล้ากับเพื่อนฝูงเหมือนเดิมนะคะไม่ต้องไปสนใจคนเหล่านั้นแต่ถ้าเขาเล่นคุณใส่มนต์ดำก็ใส่กลับสักหน่อยหนึ่งนะไอ้ของพวกนี้ไม่ควรที่จะปล่อยเอาไว้ แต่อย่างแม่หมอบอกถ้าแม่หมอเจอประเภทแบบนี้แม่หมอเกลียดประเภทแบบนี้นะประเภทแบบลับหลังอะประเภทแทงข้างหลังเพื่อให้ตัวเองได้ดีได้ดีแทงข้างหลังเพื่อที่จะมาแย่งอะไรของเราเพื่อให้เรารู้สึกแย่และตัวเขารู้สึกดีนี่ แม่หมอไม่ใช่แค่สายตาพิฆาตนะคะ อสูรในตัวแม่หมอนี่มันสามารถทำลายล้างได้ <laughs> ไม่ต้องห่วงแต่ถ้าเจอคนดีแม่หมอก็รักนะคะ เมตตา บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องดีกับทุกคนเสมอไปนะคะ อย่างเช่นคนที่มีอสูรอยู่ในตัวคนที่จิตไม่ดี คนเหล่านี้เราไม่ควรที่จะต้องไปดีกับเขานะคะ ดีไปมันจะนำเราไปทางเสื่อมเสีย ก็ไม่ควรนะคะ ไม่ควร The Emperor คุณอาจจะเป็นคนใหญ่คนโตเห็นไหมคุณอาจจะเป็นผู้บริหารระดับสูงอะ เป็นคนที่ มีคนนับหน้าถือตาเยอะ เป็นคนที่ขยันทำงานหาเงินน่ะ สู้ชีวิตมาตั้งแต่เด็กๆ สร้างฐานะมาด้วยลำแข้งของตัวเองหยาดเหงื่อแรงงานของตัวเอง แต่มันก็ยังไม่วายปะ จะมีคนที่อิจฉาคุณน่ะ หลอกลวงคุณน่ะกลั่นแกล้งคุณน่ะ เพื่อที่จะ อย่างที่บอกอะทำลายคุณอะทำลายชีวิตคุณ ไม่ว่าจะอำนาจหน้าที่สังคมชื่อเสียงเงินทอง ความรัก เขาสามารถทำลายล้างคุณได้หมดนะ ด้วยความที่คุณอาจจะมีรัศมีมีบารมีดีของคุณเองอยู่ไง มันก็เป็นอะไรที่บางคนอยากจะได้อสังหาริมทรัพย์ของคุณบางคนระวังโดนแกะโกง การโกงการแชร์เพื่อนพาไปเล่นแชร์เล่นหุ้นเล่นลงทุนอะไรแล้วมันเจ๊งบงอะค่ะ บางทีเพื่อนอาจจะไม่ได้ตั้งใจไหม แต่คุณไปเจอกับกลุ่มคนที่มันโกงเงินอะอันนั้นคุณก็ต้องระมัดระวังตัวด้วยนะคะ จะลงทุนอะไรกับใครก็พิจารณาให้มันรอบคอบนะคะ แน่นอนที่สุดว่า อีตาคนเนี้ยคนที่อยู่รอบข้างคุณนะเขาหมายปองเงินและอสังหาริมทรัพย์และคนรักของคุณ ระวังด้วยนะคะ ระวังด้วย เขาหมั่นไส้คุณมากมากเลย เขาทำทุกวิถีทางรวมไปถึงคุณไสยมนต์ดำนะคะ ที่จะทำลายล้างคุณนะ สวดมนต์ทำสมาธิเยอะๆนะคะ แล้วก็ หาน้ำมนต์มาไว้กับตัวตลอดเวลา เอาไว้พรมบ้านอาบน้ำตัวเอง ถ้ากรณีเขาเล่นคุณไสยมาหรือเขาอาจจะเล่นทางเถื่อนนะคะ ทางพวกมาเฟีย ทางพวก ใต้ดินน่ะ ทางที่มันสกปรกสกปรกอะค่ะ มาทำลายคุณก็ได้นะคะ ด้วยอำนาจของคุณมันค่อนข้างจะสูงนะ เขาเรียกว่าการทะเลาะการวิวาทการล้มล้างนะมันจะมีมานะคุณต้องระวังให้มากๆนะ ดูชีวิตคุณแล้วอันตรายนะช่วงนี้ แล้วอย่างนี้จะยังไงต่อล่ะ ทำไมคิดไม่ดีกับคุณขนาดนี้ล่ะ ถึงขั้นเล่นแรงนะเล่นแรงนะคะ บางคนอาจจะถึงขั้นไล่ยิงเลยนะคุณ ไล่ยิงไล่ฆ่าได้เลยนะ ขอให้กำจัดได้อะเป็นพอเหมือนขวางหูขวางทางเขาอะ อู้ ขนาดนี้เลยหรือ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ปลอดภัยบอ คุณอาจจะต้องมีการโยกย้ายนะคะ โยกย้าย ถ้าคุณรู้สึกว่าอยู่ตรงนั้นแล้วมันไม่ปลอดภัยจริงๆนะ มันไม่ปลอดภัยกับถ้าเขาเล่นคุณไสยมนต์ดำอ่ะ หรือว่ามีอิทธิพลเถื่อนนะคะ ที่จะมาทำร้ายคุณทำลายล้างคุณได้ในลักษณะแบบนี้แล้วคุณรู้สึกว่าอยู่แล้วมันไม่ปลอดภัยอย่าพยายามอยู่นะคะย้ายออกมานะคะย้ายออกมาเขาบอกว่าให้โยกย้ายออกมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณได้นะ ที่อยู่มีเยอะแยะไม่ต้องยึดติดที่ตรงไหนทั้งนั้นนะคะอะไรที่เขาอยากได้อะไรที่มันไม่ใช่ของเราอยากได้ก็เอาไป เพราะวันข้างหน้าเรามีใหม่อยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะคะโดยวาสนาของคุณมันมีอยู่แล้วแหละค่ะ โอ้นะเขาบอกว่าถ้ามันอันตรายเกินไปย้ายออกมาค่ะ ของมันคุมเยอะเกินไปมันจะเป็นอันตรายกับเราย้ายออกมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ของตัวเราเองนะคะ ย้ายออกมาเริ่มต้นใหม่ค่ะเขาบอกแบบนี้ โยกย้ายโยกย้ายออกมาเลยถ้ามันอยู่ไม่ได้แล้วมันไม่ปลอดภัยนะคะจะย้ายงานย้ายที่ย้ายตำแหน่งย้ายอะไรก็ย้ายเลยค่ะปลอดภัยกว่านะเขาบอกแบบนี้แนะนำแบบนี้แล้วค่ะแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตยังไงคุณก็ประสบความสำเร็จในชีวิตของตัวคุณเองคุณไม่ต้องห่วงนะคะถ้าคุณย้ายออกมาบ่วงกรรมมันจะจบนะ The Death The Death บ่วงกรรมมันจะจบเขาเล่นแรงนะคะจะเอาถึงตายนะให้คุณโยกย้ายนะคะในที่นี้ แม่หมออ่านตามหน้าไพ่นะคะอ่านตามหน้าไพ่เขาเล่นแรงถึงชีวิตนะไม่ใช่ชีวิตเฉพาะตัวคุณคนเดียวคนที่คุณรักด้วยเพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่ดีสภาวะการมันไม่ดี ย้ายออกมาจากที่ตรงนั้นนะคะให้ไว แล้วคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะปลอดภัยนะคะไม่ต้องห่วงนะ แต่ถ้าอยู่ตรงนั้นไม่ปลอดภัยออกมาเถอะค่ะออกมาออกมาออกมานะคะอย่าพยายามไปแย่งไปยื้อไปฉุดไปรั้งอะไรที่มันจะไม่ใช่ของเราสิ่งเหล่านี้มันของนอกกายนะคะ ของนอกกาย โอ้โห โอเคค่ะถ้าคุณได้โยกย้ายออกมาคุณจะจบสิ้นบ่วงกรรมนะคะแล้วคุณจะหลุดพ้นจาก คนที่มันคิดร้ายกับคุณนะคะคนที่มันทำคุณไสยกับคุณในทางไม่ดีก็ดีคนที่มันอยากมีอยากได้อะไรของคุณไม่ดีนะคุณจะหลุดพ้นกรรมจากตรงนั้นไปนะคะแล้วคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณอย่างสุขสบายนะคะเมื่อคุณได้โยกย้ายออกจากตรงนั้นนะคะ แม่หมอแนะนำตามหน้าไพ่เนาะพอดูหน้าไพ่แล้วค่อนข้างจะอันตรายเขาค่อนข้างจะคิดไม่ดีกับคุณมากๆเอาถึงชีวิตนะคะถ้ามันหนักขนาดนั้นถ้าคุณตัวตนคุณรู้ตัวนะว่าถึงขนาดนั้นให้ออกมานะคะ ออกมาอยู่ในที่ที่ปลอดภัยแล้วคุณจะเจริญรุ่งเรืองนะคุณจะมีหนทางชีวิตของคุณใหม่นะคะ โอเคนะแม่หมออาจจะดูถึงแค่ตรงนี้ก็พอเนาะอ่ะ ก็ยังไงก็ตัดสินใจเองพิจารณาตัวเองนะคะแต่คุณจะปลอดภัยคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณนะคะเมื่อคุณออกจากที่ตรงนั้นปลอดภัยจากที่ตรงนั้นแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ